สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ขนหัวรุกพี่นวลสัมผัสพิเศษมองเห็นวิญญาณโรเบิร์ตสายควันยืนอยู่ข้างๆเมียระหว่างสัมภาษณ์ไม่ไปไหน ล่าสุดบอลเชิญยิ้มพร้อมกับพี่นวลกระรอกเชิญยิ้มกิ๊บโคคูณแจ๋วภรรยาและยุ้ยลูกของโรเบิร์ตได้มาเปิดใจพร้อมกันถึงเรื่องนี้บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อยากให้มีดราม่าแต่สำหรับพวกตนเชื่อนวลเต็มหัวใจว่าสื่อสารกับวิญญาณได้จริงๆบอลบอกว่าต้องบอกท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทุกท่านนะครับเป็นความเชื่อนะเราไม่ดราม่ากันนะมันคือสิ่งที่เราเชื่อนะครับคือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พอจบงานปุ๊บเราก็จะไปนั่งที่บ้านและสิ่งที่ทำก็คือโทรหาพี่นวลพี่นวลคือคนที่สื่อให้เราได้ใครไม่เชื่อผมไม่ได้ว่านะครับพร้อมยกมือไหว้และไม่อยากให้ดราม่ากับพี่นวลนะผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับผมก็ถามว่าพี่นวลพี่เบิร์ดอยู่ไหนตอนนี้เมื่อคืนนี้พี่นวลบอกว่าอยู่ที่วัดพี่นวลบอกว่าคือตอนที่บอลโทรมาถามเราก็บอกว่าพี่โรเบิร์ตไม่ได้อยู่ที่บ้านนะพี่โรเบิร์ตอยู่ที่วัดเพราะแกเพิ่งรู้ว่าแกตายแล้วจิตแกแตกแล้วแกกลับไม่ได้แกก็ยืนอยู่หน้าศาลาเนี่ยยืนล้วงกระเป๋ากางเกงยีนส์เราก็เลยถามบอลว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาแล้วเหรอพี่นวลบอกอีกว่าภาพที่เห็นคือเขายืนอยู่ตรงนี้แหละเอามือล้วงกระเป๋าแล้วเขาก็ร้องไห้เขากลัวเพราะซ้ายขวาไม่เห็นใครเลยเขาบอกว่าทำไมทุกคนทิ้งเขาแล้วเขามารู้อีกทีคือจิตเขาแตกแล้วเขาถึงได้รู้ว่าเขาเสียแล้วและเขาก็กลับบ้านไม่ถูกเขาจะกลับยังไงเพราะทุกคนกลับหมดแล้วแต่ตอนนี้เขารู้แล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณทุกอย่างขอบคุณที่ทำให้วันนี้เขาไม่คิดว่าทุกคนจะให้ความสนใจและรักเขาขนาดนี้เขาขอบคุณน้องบอลและเขาก็รักภรรยาของเขามากและรักเพื่อนเขาคือกระรอกเชิญยิ้มสองคนนี้เขาจะอยู่ด้วยกันเขาจะรักกันมากเลยค่ะเขาจะบอกตลอดพี่นวลยังบอกอีกว่าพี่เบิร์ดเขาบอกว่าทุกอย่างเขาพูดกับน้องบอลไว้หมดแล้วตั้งแต่ครั้งแรกและเขาก็เชื่อใจในสิ่งที่เขาพูดทุกอย่างและเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เขาฝากชีวิตภรรยาของเขาไว้ได้โดยที่เขานอนตายตาหลับแล้วทีนี้แรกๆเขาบอกว่าเขาห่วงและเขาก็ขอโทษที่พูดเมื่อคืนเขาบอกว่าเขาขอโทษแทนญาติเขาที่พูดจาไปแบบนั้นผมไม่รู้ว่าผมจะลุกขึ้นมาแก้ไขได้แบบไหนเขาพูดแบบนี้ค่ะวันนี้พี่เบิร์ดก็มาค่ะยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะบอลบอกว่าต้องบอกว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไร ง่ายๆแต่ผมเชื่อพี่นวลและผมเชื่อว่าพี่นวลของจริงที่บอกว่าพี่เบิร์ดอยู่ตรงนี้ก็ต่างคนต่างคิดคนไม่เห็นก็มีแต่ผมเชื่อว่าพี่นวลสื่อกับองค์ท้าวเวสสุวรรณได้และทำไมผมถึงเชื่อพี่นวลทำไมต้องเป็นพี่นวลเพราะเราเชื่อมั่นในตัวพี่นวลและมันคือเรื่องจริงหลายๆเรื่องพี่นวลบอกอีกว่าเขาก็บอกขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องผมไม่คิดว่าจะติดตามผมขนาดนี้ผมไม่คิดว่าทุกคนจะรักผมขนาดนี้รักครอบครัวผมและรักวงการครอบครัวตลกของผมผมขอบคุณผมไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาขอบคุณด้วยตัวผมเองผมกราบขอบคุณทุกๆช่องทุกๆรายการ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ